หัวดักแด้ บ่แม่นดักแด้นั่นเด้ บ่แม่นดักแด้แช่แข็งเด้ดักแด้อยู่บ้านเขาเจ้า เขาเจ้าหยังก่อเขาเจ้าสาวเอา ไปเหมาหมอมันมา
เผินๆนะคือคนเวียด
มาเด้อมาเด้อไปสิมากินไปสิมาเล่นน้ำ
อย่างที่ใส่
อยู่หลังบ้านนี่แหละ อุปกรณ์การแสดงก็เอามาพร้อมคุณเห็นบ่ โอ้แม่อันนี้เขาอันนี้ขากลับข่อยจะเอาไปขายของแย่บ้าน พอได้ค่าเหล้าค่าเบียร์ อุปกรณ์ไว้ บอกแย่งไร เพิ่นนอนหลับอยู่เพิ่นสิได้ยินในพ่อเฒ่าก็ได้ ก็สิฮ้องออกมาได้ว่าติ ขายเกียร์พอขายเกียร์พอขายเกียร์พอน้ำจักสองสอบเนี่ยได้ลูก
ขอนแก่นก็ตกวะ
บ่ตกเลยว่าแม่แรงหลายบ่วะ อยู่นี่ตกเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย บรรยากาศฝนตกเป็นชั่วโมงแล้วแป๊บนึงได้ออย่าพาไปใจ เดี๋ยวนี่ก็ เดี๋ยวน้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งโอ้น้ำแข็ง
<laughs>
เอ้ย
มันโหไปเลย
พี่น้อง โอ้ยตาย
ตะจีนนะสันโบนัสวิ่งมา
โอ้ ยังขี้ข้านอาบน้ำอยู่ไล่สดนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้ามหัวนะ
โอ้ยทิชชู่นี่
เต็มไป พูดอ่ะ